สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินทร์นะครับผมแล้วก็สวัสดีไปยังลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หน้าร้านนะลูกศิษย์เรียนออนไลน์นะครับผมแล้วก็ผู้ติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจขนมครกแม่อินทร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศการขายที่ร้านให้ดูนะครับผมวันนี้วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ63นะครับ วันนี้ที่ตลาดนัดฝนไม่ตกนะครับผมก็ ครึ้มๆนะครับบรรยากาศครึ้มๆแต่ว่าไม่ตกก็ เป็น ฤกษ์ที่ดีนะครับในการขายของนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเยอะครับเพราะว่าฝนไม่ตกลูกค้าก็เดินเยอะนะครับ อันนี้หมดไป4 โลแล้วครับอันนี้เวลาประมาณ5 โมงนะครับ เราขายบ่าย 3ครับหมดไป4 โลอันนี้น้องกำลังจะทำแป้งใหม่นะครับ เราจะตีแป้งอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็หมดไปรอบหนึ่งแล้วครับ ย้ำนะครับช่วงนี้ถ้าใครจะมาเรียนสูตรหน้าร้านนะครับเราเปิดสอนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ติดต่อมาแล้วก็จองคิวแค่เสาร์อาทิตย์นะครับวันธรรมดาเราไม่สอนแล้วนะครับเราสอนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลื่อนเป็นสอนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ
ฝอยทองทำได้นะ ต้นหอมมีขึ้นอีกไหมคะต้นหอม
ใจจ้ะเดี๋ยวพี่จ่ายตังค์นะ สำหรับใครที่เรียนสูตรไปแล้วนะครับที่ยังทำไม่ได้นะครับหรือว่ากำลังเริ่มทำอยู่ก็ ขอให้พยายามทำตามที่สอนไปนะครับ นี่น้องกำลังตีแป้งนะครับ ข้อดีของสูตรแป้งเราก็คือเราอย่างที่เราเคยบอกไปแล้วนะครับว่ามันสามารถตีได้หน้างานนะครับ มันหมดแล้วเนี่ยเราตีต่อขายต่อได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของแป้งสูตรเรานะครับ ส่วนร้านอื่นๆหรือว่าเจ้าอื่นๆที่เขาขายเนี่ยก็เขาก็จะมีข้อดีของเขาแตกต่างกันออกไปนะครับ ของเราก็จะเป็นข้อดีข้อตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นอย่างแบรนด์ที่เขาสอนกันเนี่ยก็ลองศึกษาดูนะครับ ของผมเน้นขายนะครับผมไม่ได้เน้นอะไรมากมายคือทำเลยก็ขายเลยนะครับขายหน้าร้านเลย ให้ดูบรรยากาศการขายนะครับ ให้ดูบรรยากาศการขายตอนนี้มันก็เราใช้คนขายหน้าร้าน2 คนแล้วก็คนข้างหลังอีก2 คนนะครับผมไม่งั้นมันทำไม่ทันนะครับแล้วก็เตาที่เราใช้เนี่ย ก็มี8 เตานะครับ ไอสาขานี้เป็นสาขาที่เราสอนนะครับสอนจริงหน้าร้านนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นการหยอด ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับวันนี้น่าจะขายดีครับดูจากสถานการณ์แล้วคนเดินเยอะนะครับ คนเดินเยอะ ตลาดผมขายเป็นตลาดไม่ใหญ่นะครับเป็นตลาดเล็กๆนะครับแต่ว่าคนเดินค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็จะเยอะนะครับ สำหรับใครที่มองหาพื้นที่ขายของอยู่เนี่ยก็ ลองหาตลาดนัดที่มัน ใกล้บ้านแล้วก็ไม่ค่าเช่าที่ไม่แพงมากนะครับอันนี้เราถ้าเราเอาขนมครกไปขายเนี่ยไม่มีคู่แข่งด้วยเนี่ยมันก็พอขายได้นะครับในความรู้สึกผมนะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนการตีแป้งนะครับอันนี้ตี4โลนะครับผมเราจะตีครั้งละ4โลนะครับ ปกติผมสอนลูกศิษย์ก็ตีครั้งละ2โลแต่ว่าอันนี้คือมันขายยาวนะครับเราขายได้ตลอดแล้วก็ตีรอบเดียวนะครับไม่ต้องตีหลายรอบนะครับ โอ้ สำหรับใครที่สนใจมาเรียนนะครับที่ทักมานะบางทีผมไม่ได้ตอบหรือว่าตอบไม่ทันเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆเนาะตามที่ผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าใจร้อนก็โทรมาได้เลยครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผมแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่กำลังมองหาอาชีพนะมาเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักนะครับ ตัวขนมครกเองก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะสร้างรายได้เนาะให้กับคนที่กำลังมองหาอาชีพนะครับ ตรงนี้เรายังเปิดสอนอยู่นะครับ จริงๆสิ้นเดือนนี้ผมว่าจะปรับราคาขึ้นเป็นราคาปกติแต่ว่ามันก็มีคนทักมาเยอะอยู่นะครับ คนที่เขาตกงานคนที่เขาต้องการอาชีพเยอะอยู่ผมก็เลยตัดสินใจต่อราคานี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับผม ต่อให้อีก1เดือนนะครับผมเผื่อคนที่มาเรียนเดี๋ยวจะว่าทำไมมาเรียนราคานี้ราคาขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ มีปัญหากันนะครับก็เลยตัดสินใจเปิดสอนในราคาเดิม ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ โอเค ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มธุรกิจทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นขนมครกนะครับผมก็ พยายามมองหา จริงๆแล้วตลาดนัดอะไรมันก็ขายได้ครับถ้าเราเลือกตัวสินค้าให้มันเข้ากับเราแล้วก็เข้ากับลูกค้านะครับตอบโจทย์ทั้งเราแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งลูกค้านะครับผม มันก็ขายได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นขนมครกนะครับผมไม่ได้ว่าต้องมาขายขนมครกอะไรเงี้ยผมไม่ได้แนะนำอย่างนั้นนะครับ เรามีอาชีพเดิมอยู่แล้วเรามีความรู้เดิมอยู่แล้วเนี่ยเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะครับเพียงแต่เราหาแหล่งหรือว่าหาที่ให้มันเหมาะสม ให้มีคนซื้อ อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ขายได้ครับ อย่างน้ำปั่นเองนะก็เนี่ยร้านข้างๆผมนะครับร้านข้างๆผมก็ เขาก็ขายดีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราจะหาอาชีพอะไรเนี่ยเราสามารถหา ตามเน็ตหาตาม YouTube ได้นะครับเราดูความรู้แล้วก็ดูมีอาจารย์สอนมีคนสอนหลายๆอย่างหลายๆหลายๆคนนะครับ อย่างตัวขนมครกเองเนี่ยก็มีคนสอนอยู่หลายอยู่หลายเจ้านะครับผมไม่ได้มีผมคนเดียวเนาะ ก็สอนหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะเลือกเรียนหรือว่าเลือกไปศึกษากับใครเนี่ยก็ผมอยากให้แนะนำให้ไปชิมดูก่อนนะครับที่ร้านเนาะ ผมอยากให้ชิมขนมครกก่อนว่ารสชาติเขาเป็นยังไงอร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราชิมแล้วเราโอเคเราชอบแล้วราคาเรียนมันก็ไม่แพงมากเนี่ยเราก็เรียนกับเขาได้เลยนะครับ ผมเองก็สอนในสูตรของผมนะครับอาจจะไม่ใช่สูตรที่ดีที่สุดแต่ผมก็มั่นใจว่าออกตลาดได้ขายได้เหมือนกันนะครับผม โอเควันนี้ก็ถ่ายคลิปมายาวแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมพงศธรสอนอาชีพนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ